มีอะไรให้แฟนๆนะคะ ตรงนี้ได้ติดตามกันบ้าง
อ๋อ ครับผมก็เอ่อจริงๆแล้วปล่อยซิงเกิลออกมาสองซิงเกิลแล้วนะครับซิงเกิลแรกที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือชื่อเพลงว่าต่อให้เธออยู่ไกลนะครับผมซิงเกิลที่สองเนี่ยก็คืออย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมสามารถฟังได้แล้วทุกเอ่อสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะแล้วถ้าใครที่อยากจะดู
ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้แล้วนะครับที่ YouTube Channel โอบนิธิ W นะฮะแล้วก็ปีหน้าโอบมีละคร on เรื่องหนึ่งนะครับทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามนะครับผมชื่อเรื่องว่านางทาสหัวทองครับผม
เอ้ยแค่
โอเค
ใช่
ชื่อเรื่องก็น่าดูแล้วนะคะอ่ะก็
ใช่แล้วก็จะทำเพลงปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ
อ่ะไปติดตามกันได้นะคะกับผู้ชายคนนี้คุณโอบโอบนิธินะคะผู้ชายมากความสามารถร้องเพลงก็เพราะนะคะเล่นละครก็เก่งอ่ะไปติดตามกันได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโอบโอบนิธิด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเขาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญค่ะ ตัวแทนนะคะ จากทางผู้บริหารยูเรนัสคลินิกค่ะ ขึ้นมามอบช่อดอกไม้ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แทนคำขอบคุณให้กับคุณโอบค่ะ โอบนิธิค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ